สวัสดีพี่น้อง มืองูเห่าออก <laughs> พากันขึ้นมาแล้วก็สิตาย คู่อยู่หอฟอฟออยู่ ขึ้นมาบ่หอบจังไดเบิ่งติ งูเห่าก็ออกจากป่าแล้วตัวโอ้โห โอ้โห แต่ละขาตั้ง มืองูเห่าออกก็ยังว่า เห็นบ่นี่ งูเห่าออกจากดง ผู้ใดขึ้นมาก็สิตายพญายงานขึ้นมาซื่อๆก็ยังสิตาย เห็นมาแล้วก็ หอบใส่กันฉันตัวไป แอปแอปแอปเปิลบานมืออีกแล้วอีหน่อยสตรอเบอรี่ ขนมปังข้างในหอมแดงมาหน่อย ซื้อทุกอาทิตย์ตลอดหอมแดง ขนาดกินปานนี้ก็ยังน้ำมูกจืดจืดอยู่ นี่ก็ห้อยอีชิ้นเลยทูเลย ห้องยินจักเด็กๆลุงห้อยอิงพี่ ซื้อมันฝรั่งมาเฮ็ดฝรั่งบดโอ้โอ้ย ซื้อชีส สิมาเฮ็ดข้าวโพด สั่งข้าวโพดมาจากห้างไทย มาจากสตอกโฮล์มอีกลังหนึงก็เลยซื้อมาสิเฮ็ด สลัดชีสข้าวโพดชีส ได้บอกกันเอามุนเดิมมาก กอง นึกว่าเชฟป้า แหวน อีค่ะกาแฟ
Ja, det är Skånerost. Jag tog den.
น้ำมันพืชไว้น้อย
Ja, utifall.
นมพ่อใหญ่ นมกับข้าวโอ๊ตเพิ่น เป็น ปลาเส้นม่อน มื้ออื่นเราสิกินปลาชุบแป้งทอดกับ
Jag tar det här.
แม่นดอกคันครอกเกอร์ Kan vi ta den i vardagsrum?
Ja.
Klart.
Allting.
ซื้อสุอาทิตย์ อันนี้ไว้นี่ให้เพิ่นกิน อันนี้เขาช่องคลิปพอมื้ออื่นเขาจะกินมันฝรั่งชุบแป้งทอด กับอันมันฝรั่งบด มีหมูให้ไหมล่ะ เป็นไฟไปกินวันเสาร์กับเคบับ อ้าวอันนี้ของเขามาใส่นี่นะมันติดหม้อ เมื่อนี้ซื้อว่าไรเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาลดราคาหลายของกิน คู่กันที่ฟอถอย เอากล้องนี้ออกก่อน แกะลังไงนี่ก่อนพญายส่งกาแฟสกินกับสตรอเบอรี่ พอแกะของแล้วก่อนเด้อ ค่อยกิน พอดีไปเอาของอยู่ปั๊มน้ำมันมา แล้วลังมันขาดเขาเลยให้ใบประกันมานี่ขันของบ่ครบเขาจะเอากลับขึ้นก็ได้ เดี๋ยว จับกล่องก่อน นี่จะตายแล้วฮะ นี่แหละว่าอย่าเอาเสื้อผ้าไปซักกับน้ำห้อนนั่นว่านี่ นี่เอาเสื้อผ้าไปซักน้ำห้อนแล้วเสื้อผ้าฮดนี่ ส่วนมากมันสิซักตัวเองที่ทั้งบ้านเลยเมื่อนั้นขี้ข้านเอาไปซักฮดซ้ำ ซักเครื่องนะ มันหดผ้าไทยนะ เบิ่งก่อนแต่ว่าส่งอะไรบอกให้ลูกสาวเบิ่งแล้วล่ะว่าอีหล่ามันมันขาดแต่แม่ก็เอามาแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ไปเช็คของอยู่บ้านว่าซั่น เขาจัดรายการ เขียนข้าวปุ้น หาห่อร้อย นี่ปกติขายห่อละสามสิบสองสามสิบห้า หาห่อร้อยก็เฝ้าเอาหันตัว ขนมปี๊บ โอ้ยปี๊บกูกระบุกเนาะ หายเหาะมึง ขนมมันยูโรน่ะเหลืออยู่สามตอน หมดแล้วเพราะว่าอีกสองกล่องนะให้ เอฟ ซี ลูกอยากกินคือกันก็เลยเว้นให้ เอฟ ซี เดี๋ยวจกออกเบิดคนจังว่าเบิ่ง ที่หยังมันหายแน่บ่หายแน่ มันบ่สามารถฮู้ได้ด้วยกัน เพราะว่าสั่ง สั่งยาทิฟฟี่ให้ เอฟ ซี นำเพราะว่าผัวเราเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้ววันนี้ ได้กินทิฟฟี่ค่ะ สวงมาสั่น ก็เห็นห่อเดียวออกขาดอีกเลยนี่สั่งหาคือได้ซีเนาะ แค่ยาหายบ่ แล้วคนออกหมดกันเด้อพี่น้อง อย่าว่าเด้อแต่น้ำพริกกูมึงก็เอาไปทั้งแพ็คแล้วเด้อรอบหนึ่งเด้อ อยากกินกล้วยเมื่อนั่งมานะ ยาทิฟฟี่สั่งหาได้สี่ ใช่ละนี่ เดี๋ยวพับกล่องก่อน แม่หน่อยบ่กินยาทิฟฟี่แล้วเขาให้แม่หน่อยมากแม่หน่อยเด้อให้ เอฟ ซี ผัวเราเป็นไข้หวัดกิน ดีขึ้นนะนะวันนี้ให้ไปแค่แผงเดียว ก็เลยเพิ่นอยากเอาไปไว้ติดบ้านก็เลย ซื้อมาให้ ไข้หวัดใหม่เด้ไข้หวัดใหญ่น่ะนะ เจอที่ฟรีเมืองไทยฝรั่งกับฝรั่งเขาหายหวัดเลยว่ะ โอ้พี่เด้ มันติดขยะทั้งที่ที่ฟรี เนี่ยมันติดอยู่ในขยะ เดี๋ยว ไปซ่อมแห้งแล้วละโมกเขาก็เฮียพี่น้องเอ้ย อย่าฝ่าเลือดถักท่านได้มีเวลาก็เครียดนะ ขนมปัง หกปีบ นี่เด้แม่น้อยซื้ออันข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวแม่น้อยซื้อเฮ็ดอันสลัดข้าวโพดชีส อันนี้ อันนี้บ่ได้สั่งดอกนี่ลูกสาวให้มากินฟรีนี่นมเปี๊ยะนี่ ปลากระป๋องพุ่มปุ้ยอีพ่ออีแม่บ่ได้กินโดนนาน หลายปีแล้ว ซื้อมาสิบกระป๋อง ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยสิบกระป๋องยาทิฟฟี่ห้าแผงครบ ขนมปี๊บ หก เอฟซีหนึ่ง เอฟซีสองกระป๋อง อันนี้บ่ได้ซื้อลูกสาวให้มาฟรี แต่ว่ากล้วยบ่ครบ กล้วยหาย Kolla att han beställa för den där jag bestämt tre har komma två. Borta en. Lilla rum. อืม รอบ มาเบิ่งข้างหน้าพี่น้องครบหมดอยู่ หายแต่กล้วย หายกล้วยไปแพ็คนึงเดี๋ยวส่งบอกลูกสาว มาเบิ่งข้างหน้าครบอยู่ ได้พักเครียด อัน ขาดกล้วยไปแพ็คหนึ่งกล้วยหายไปแพ็คหนึ่งเท่านั้นที่เหลือครบ ไว้ใจบ่ได้เด้ของ มือสิสั่นเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าโคตรเมื่อยเลยอันนี้ของ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี หนึ่งสองสามสี่ ห้า ขนมนี่ เอาไปเก็บให้ใส่ลังไว้ให้เขาเลย ของ เอฟ ซี อย่างละหนึ่ง เดี๋ยววันอังคารแม่น้อยจังสิส่งให้ ยาหาอยู่นี่ครบ อืมไว้นี่ก่อน ของเจ้าของก็สิคนมาเก็บเลย เตรียมกินกาแฟก่อนเดี๋ยวสิเว้าเรื่องไปหาหมอมาสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ